กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 นะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวยเชิงการชกมวยชอบของช่อง 8 ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @py24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID Line KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ก็ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ยกเว้นช่อง 8 นี่แหละที่เราไม่พากแต่ว่าจะไปพากชดเชยช่อง 24 วันพฤหัสบดีแทนช่อง 8 แต่กลุ่มลายพิมพ์ ส่งให้หมดครับวันเสาร์อาทิตย์ทุกช่องช่อง 8 สำคัญมากส่งให้ครับลายพิมพ์นะครับ ลายเสียง 300 ชี้ตัวเล่นก่อนชกบอกจะเขาออกชัดเจนครับลายพิมพ์ 200 ช่อง 8 นี่ส่งให้นะครับบรรยากาศ ขาใหญ่ตัวเงิน เขาไหลเล่นตัวไหน รู้แน่นอนครับกลุ่มลายพิมพ์ยิ่งเป็นช่อง 8 ต้องบอกว่ากินกล่อมมันก่อนเลยหาค่าขนมเกรียบกุ้งหมูกระทะก่อนเลยนะครับชัดเจนครับนะ ไปดูลีลาการบอกให้เข้ามวยบอกให้บังผมที่ช่อง 8 นี่แหละนะครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธาในตัวขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียง 300 กลุ่มลายพิมพ์ 200 แล้วก็ไปติดตามเพจให้ผมหน่อยนะครับขอ น้ำใจสักเล็กน้อยหนึ่งชื่อเพจขวัญ ส.บุญตาแข็งโป๊กขวัญสอเสือจุดบุญตาติดแฮชแท็กแข็งโป๊ก ผมจะลงมวยชอบในเพจให้จันทร์ถึงศุกร์ บางครั้งบางทีก็โพสต์แจกช่องเย็นวันเสาร์ช่องเย็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับนะ ก็อย่าไปเล่นมันเยอะนะครับช่องตอนเย็นเราได้แล้วก็ไป สังสรรค์กินดื่มกับครอบครัวเพื่อนฝูงเราหาความสุขดีกว่านั่งดูชิวๆช่องเย็นนะครับแล้วก็วันธรรมดาอย่าไปลงทุนเยอะนะ มันมีแต่เซียน 100% ท่านอาจเจอมวยรีโมทได้นะ เพราะว่า ขนาดตัดสินไปแล้วไม่พอใจยังยกเลิกกันเลยวันธรรมดาเนี่ยมันสำคัญนะครับนะ ไปกันครับผม สมวยเชิงการชกมวยชอบช่อง8ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2518 บรรยากาศกล่อยๆที่นี่มันตัดสินตามเซียนใหญ่มาอยู่กลุ่มผมเถอะครับมันจะได้เอาตัวรอดได้ชัดเจนครับ คู่ที่1ไอยูโรสอประวัติเมือง102 ปอนด์จะพบกับเด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำไอยูโรเนี่ยบอกตรงครับไม่เคยเห็นกับตาครับนะไม่เคยเห็นว่ามันชกกับตาก็ไม่กล้าเดาไม่กล้าพูดนะครับเพื่อประโยชน์ของท่าน ส่วนไอเด่นหลายแก้วขวาครับ เดินหน้าท้าดวลชนแรกเลยตัวเนี้ยแตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวบูสู้ดุดันขยันดี แต่ขาต่อยหมัดอุตุลุดแหละครับไอเด่นหลายแก้วเนี่ยหมัดศอกรัวเป็นชุดหนักบ้างเบาบ้างมันออกใส่ตลอด ตามภาษาตามทรงของมวยขยันครับนะ กระดูกไม่ธรรมดาครับไอ้ตัวเนี้ยมันเคยต่อยหลังถ่ายทอดช่องเจ็ดสีแหละแล้วเวทีนี้ศึกนี้มันก็มาต่อยไว้หลายครั้งแล้วนะครับไอเด่นหลายแก้วเนี่ย แบบน็อกเขาได้ หมอบเองก็เป็นครับแต่ว่าหมัดศอกมันออกดีเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไม่ค่อยป้องกันตัวหลุดหลวมอยู่นะครับนะ มันต่อยได้แล้วเวท102 ปอนด์ไอ้เด่นหลายแก้วนี้มันเคยต่อยช่องเจ็ดสี106 107 ปอนด์ คู่นี้เนี่ยไม่เคยเห็นไอ้ยูโรกับตาตัวเองครับยูโรตัวเนี้ย เดี๋ยววันช่างผมไปสืบมาให้นะครับนะ แต่ว่าชอบไอ้เด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำนะครับนะ เบื้องต้นตามนี้นะครับ หมัดศอกมันนี่แหละ ลุ้นก่อนเลยนะครับ ระวังนะ ตัดสินตามเซียนนะครับเซียนใหญ่เข้าตัวไหนนี้คนทั้งเวทีเล่นตามเซียนใหญ่นั่งให้น้ำอยู่ดีๆต่อ74พอเซียนใหญ่เข้าราคาไหลไปถึง5 1 10 1เลยนะเราก็ตามเขาไปเอาเงินครับอย่าไปดราม่าอะไรเขามากมายเราไปหาเงินเขาก็ไปหาเงิน ตัวบนก็เรียบร้อยอยู่แล้วคู่ที่2ครับ ไอ้ศิลปะไทย สากุลรัตนะ หรือไอ้สอนศิลป์ปอสมานนั่นแหละ124ต่อน้ำหนัก1 ปอนด์ให้เจ้าอินทนนท์สอสุนันท์ก็คือ125หรือไอ้จอมลาวีเพชรน้องแสงเรือนไทย นายาปักวิวก็ว่าได้ไอ้อินทนนท์ตัวเนี้ย ศิลปะไทยนี่ขวานะครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งอาวุธมวยหลากหลายเลยตัวเนี้ยเก่าเก่ากึกรุ่นลายคลามทั้งคู่กระดูกนี่แข็งป๊อกต่อยมานานมากครับไอ้สอนศิลป์ปอสมาน เก่าจนแก่ทั้งคู่ครับคู่เนี้ย ก็ระดับ35 ปีกับ39 ปีต่อยกันนะครับนะ อายุคนไม่เยอะหรอกแค่นี้แต่อายุนักมวยมันเยอะ ถีบนี่จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าทำได้ดีทรงมวยนี่แข็งแรงนะครับไอ้ศิลปะไทยตัวเนี้ย กลับมาภาคใหม่นี้ ร่างกายก็เริ่มเข้าที่เข้าทางถือว่ายังหากินได้นะครับร่างกายไอ้ศิลปะไทยผมมองแบบนี้นะครับนะ เรื่องอาวุธมวยเหลี่ยมเชิงไม่ต้องไปถามถึงกับระดับนี้แล้วมันรุ่นอาจารย์มวยเลย อยู่ที่สภาพมันเท่านั้นหัวจิตหัวใจดีครับธาตุมวยดี ไอ้ศิลปะไทยไอ้สอนศิลป์เดิมนี่แหละ ไม่ใช่มวยที่จะไปแพ้น็อกง่ายๆนะครับ นายก็ปั๊มรัดปฏินึกแรงเสียบแรงทะลุแทงแล้วขาป้องกันตัวมีลูกขวางลูกป้ายนะครับมันเก๋าอ่ะ อาจารย์มวยชัดๆอัดกันมาล่า มันอัดแต่กับเด็กๆครับที่กลับมาภาคใหม่คู่เนี้ย ไอ้ศิลปะไทยนี่อัดแต่กับเด็กๆหนุ่มเลย ก็ถือว่าชนะเด็กหนุ่มได้ก็ไม่ธรรมดาแสดงว่าร่างกายมันดีครับนะเรื่องอาวุธมวยไม่ต้องไปถามอยู่แล้วรุ่นนี้ไปดูอินทนนท์หรือเจ้าจอมราวีเดิมครับไอ้นี่ก็ขวาเหมือนกันนะ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นไม่ยำแรงหมัดศอกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวเก่าเก่ากึกพอกันกระดูกแข็งป๊อกทั้งคู่แหละ กลับมาหายใจไว้แล้วครับนะ กดน็อกคู่ชกล่าสุด ไอ้อินทนนท์เนี่ยเตะขายางแฟบแหนบตายไปเลย ส่งมานี่เตะหนักต่อแรงแม่นคมดีครับนะรุ่นอาจารย์มวยแล้วครับ เก่าจนแก่39ปี40ปีเขาให้แล้ว อยู่ที่สภาพครับวันนี้ ขึ้นป้ายไว้ครั้งหนึ่งแล้วแหละคู่นี้แต่ว่าถอนออกไปข่าวว่า คุณแม่ของไอ้อินทนนท์เนี่ยเสียชีวิต น้องนักมวยก็เลย ก็หลายๆท่านก็เหมือนกันแหละครับนะบุพการีเราสูญเสียลงไปก็เกิดความรู้สึก เสียใจ อะไรก็ต้องถอนออกไปรอบนั้นนะครับ แต่ว่าประเภทอินทนนท์นี่น็อกเขาได้ครับโดนไม่ได้นะเมื่อก่อนนี้อินทนนท์ตัวเนี้ย น็อกเขาได้โดนสวนหมอบหมาก็มีนะครับนะมันไม่ป้องกันตัวเปิดหน้าใส่เลยต้นอันตรายครับวันนี้เตะขาต่อยหมัดเจาะยางไปเรื่อยแหละทรงมันแบบนี้ นายก็ปั้มตีตามเจ้าของมวยนะครับนะ คู่นี้ในเมื่อส่งไปแบบนี้ก็ลุ้นนับน็อกได้อยู่ใช้คำว่าลุ้นครับ มันเก่าเจอเก่า เจอกันเลยครับนะเก่าจนแก่อยู่ที่สภาพทั้งคู่เลยแต่ผมชอบศิลปะไทยสากุลรัตนะ ชอบไอ้ศิลปะไทยนะครับ มองว่า ร่างกายมันดูดีกว่า ทรงมันมั่นคงกว่าอาวุธหลากหลายกว่าธาตุมวยมันดีครับไม่ใช่มวยจะแพ้น็อกง่ายๆนะ ก็ยังว่าถ้ามันอยู่ที่เซียนใหญ่เขาเล่นใครครับนะเอาตัวไม่รอดก็มาอยู่กลุ่มผม ID Line KIGK 9955 เงิน200 บาทพี่น้องผมว่ามันเกินคุ้มครับนะ คู่ที่3คู่เอกรายการไอ้โชคดีแม็กจันดี สองสมัยแหละครับ116 ปอนด์จะพบกับยอดอุดร BS มวยไทย หรือไอ้ยอดอุดรกอซอยตัน ไอ้ฉลามชัยเลขาก๊อฟ8 เลี้ยวโอ้เปลี่ยนหลายคือหลายค่ายหลายนามจังเลยไอ้ตัวเนี้ย ไปดูไอ้โชคดีก่อนครับขวา เดินหน้าท้าดวลชวนแรกเลยนะเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวบูสู้ดุดันขยันมากครับแลกลุยอุตลุดครับจอมดีเดือดอ่ะ ไอ้โชคดีตัวเนี้ย เชิงไม่สนครับเดินแลกเดินลุยตลอดเก่าเก๋ากระดูกแข็งป๊อกทั้งคู่มันไอ้คู่เนี้ย แต่ว่ามันจะเล็กสั้นกว่านิดนึงบางด้วยไอ้โชคดีวันเนี้ยเตะขาต่อยหมัดเจาะยางคว้างกระจกสุดโหดเอาไม่หิดเลยต้นโคตรอันตรายครับไอ้โชคดีเนี่ย แบบ ใครดีใครอยู่มันเปิดหน้าแรกครับไม่ป้องกันตัวนะครับนะบางทีโดนสวนหมอบหมาก็มี แต่เปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะไอ้โชคดีนี่จะน็อกเขาอยู่ประมาณสัก7 ครั้งแพ้น็อก3 ครั้งเอาให้นึกภาพออกนะครับทรงแบบนี้ ป้องกันไม่ป้องกันตัว ล่าสุดคู่นี้มันต่อยกันมาโชคดีแพ้มา ถือว่าแลกกันสนุกเลยนะครับนะ แต่ผมมองว่าโชคดีในความเชื่อถือมีมากกว่าแพ้ชนะไม่รู้อ่ะมันสู้ แพ้ก็สู้ชนะมันก็สู้ครับมันดีตรงนี้แต่มันดูว่าเล็กบางกว่า ไปดูไอ้ยอดอุดรครับไอ้นี่ซ้าย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นมันถนัดตั้งรับซะมากกว่าด้วยซ้ำไป เตะซ้ายหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มแต่ทิ้งเกาเกากระดูกแข็งป๊อกทั้งคู่นะครับ ฉีบนี่จุกจิกกวนใจได้ดักเตะดักแทงสวยงามมากไอ้ยอดอุดรตัวเนี้ยฝีมือมวย IQ มวยความพลิ้วเหลือกินถ้ามันออกนะ ติดตรงนี้ถ้ามันออก ประเภทสู้จริงร้ายมากไม่สู้ไม่เอาอ่ะไอ้ยอดอุดรน่ะมันหลายครั้งแล้วที่เห็นแบบเนี้ย พร้อมน็อกก็พร้อมนอนเหมือนกัน เปรียบเทียบให้เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอยอดอุดรเนี่ยน็อกเขา5 ครั้งแพ้น็อก5 ครั้ง นี่ครับคู่เนี้ย ความน่าเชื่อถือมันมีน้อย สู้จริงร้ายมากตัวเนี้ย อาวุธดีหมดเนียนตาไปหมดนะแต่ตรงนั้น ในก็ปั๊มรัดมาตีดึงแตรเสียบแรงทะลึกแทงลูกขาป้องกันตัว สูงลอยกว่าชัดเจนวันนี้ อัดกันมานี่ ชนะมาล่าสุดแต่ว่าก่อนหน้านั้นไอยอดอุดรแพ้ยับเลยหลายไฟเลยเพิ่งจะมาชนะแจ้งเกิดล่าสุดที่ชนะไอ้โชคดีนี่แหละ ถือว่าสนุกเลยวันนั้น คู่นี้เนี่ย มันเก๋าเจอเก๋าเลยไอ้โชคดีกับไอ้ยอดอุดรมันไม่ใช่แต่เก๋าเรื่องอาวุธมวยกระดูกมวยมันเก๋ายันเรื่องต่อยราคามวย นู่นนะมันเก๋าแบบไม่รู้จะเก๋ายังไงเขี้ยวลากดินเลยนะครับนะ ไอ้ยอดอุดรนี่มันยิ่งเก๋านะเรื่องอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับ ถ้าไอ้ยอดอุดรเสือมาดีๆสาดมาดีทาแป้งหอมๆมีเซียนใหญ่ เวทีนี้เข้าไปดันนี่โอ้ มันดูดีอะแต่ว่าถ้าเขาไม่ดันล่ะ มันก็ไม่เอาอะนี่ ผมก็เลยชอบไอ้โชคดีแม็กจันดีนะครับชอบโชคดีแม็กจันดี แม่ไอ้ยอดอุดรนี่ฝีมือมวยไม่ธรรมดาแต่มันติดตรงนั้นแหละ ชอบเพราะว่าลูกสู้ลูกขยันนี่แหละแต่ไม่ป้องกันตัวนะ คือแพ้มันก็สู้ชนะมันก็สู้มวยอย่างเงี้ยมันเล่นแล้วมันก็เลยสบายใจกว่า นะครับ มีสิทธิ์ ละครเรื่องเทศกาลให้เราดูแน่คู่นี้เซียนใหญ่เข้าไปอยู่กลุ่มผมครับนะ คู่ที่4ของรายการไอ้บัวริมบึงสประวัติเมือง122ปอนด์จะพบกับเหล็กเพชรสสุวรรณารัน มวยใหม่ๆครับนะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับคู่นี้ผมว่ามันมีสิทธิ์นอนทั้งคู่เลยไอ้บัวริมบึงกับไอ้เหล็กเพชรอ่ะมันมีประวัติแพ้นอกง่ายแพ้นอกได้ทั้งคู่ แล้วก็นั่งดูรอช่อง7ไปส่วนมากเขาก็ ไม่ส่งราคากันแล้วแหละไอ้คู่4เนี่ยเขาเดินทางไปช่อง7กันหมดคนส่วนมากก็ไปอยู่ช่อง7กันหมดแล้วพอเดี๋ยวเข้าช่อง7ไม่ทัน แล้วก็ เอาแค่หอมปากหอมคอผมว่าให้เล่นนับน็อกไปด้วยเลยไอ้บัวริมบึงกับเหล็กเพชรนะครับเอาพูดวิจารณ์ตรงนี้เลยครับ ครบถ้วนครับผม สนใจเข้ากลุ่มผม ID Line KIGK 9955ลายเสียง300ลายพิมพ์200ช่อง8ไม่พากแต่ว่าลายพิมพ์ส่งให้ไปดูบรรยากาศการพิมพ์ไปดูขาใหญ่เข้าไปดูเม็ดเงินที่สาดใส่ของผมนะครับไปจังหวะบอกให้เข้ามวยมันชัดอยู่แล้วครับนะถ้าไม่ใช่ความจริงก็ไม่กล้ามานั่งพูดเปล่าๆหรอกเพราะพี่น้องผมก็เข้ามาฟังผมอยู่แล้วพี่น้องสมาชิกในกลุ่มผม คงไม่เอาความเท็จมานั่งพูดหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์หรอกผมไม่ใช่คนแบบนั้นชัดเจนครับนะไม่ต้องมีประโยชน์ส่วนตนไม่ต้องมีประโยชน์ใครทั้งนั้น เห็นยังไงก็ใส่มันอย่างนั้นแหละนะครับคู่ที่หนึ่ง ยูโรสอประวัติเมืองไม่เห็น กับตาเดี๋ยววันช่างสืบมาให้ กับเด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำผมชอบไอ้เด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำ ชอบมวยเคยเห็นก่อนมันมีหมัดศอกนี่แหละมันได้ลุ้นก่อนนะครับอยู่ที่เซียนใหญ่เล่นใครนะ คู่ที่สองศิลปะไทยกับอินทนนท์ลุ้นนับน็อกได้อยู่ใช้คำว่าลุ้นนะครับ ผมชอบศิลปะไทยสากุลรัตนะนะครับ ดูว่ามันมั่นคงกว่า อาวุธมันเยอะกว่าร่างกายดูดีกว่านะครับมันอัดแต่กับเด็กหนุ่มมาช่วงกลับมานี้นะครับ คุยรายการโชคดีกับยอดอุดรก็มีสิทธิ์ ละครเรื่องเทศกาลปีใหม่ให้เราดูด้วยคู่นี้ ดูว่าเซียนใหญ่เขาเข้าใครเท่านั้นนะครับบรรยากาศเขา ไหลเล่นใครผมชอบโชคดีแม็กจันดีชอบไอ้โชคดีแม็กจันดี สู้ดีบู๊ดีติดแต่ว่าไม่ป้องกันตัว สมองมวยสู้ไม่ได้หรอกแต่ว่าความน่าเชื่อถือแพ้ก็สู้ชนะก็สู้มันเล่นแล้วเลยสบายใจมวยแบบนี้นะครับ ต้องดูเสือศาสตร์วันต่อยไอ้ยอดอุดรด้วยถ้าเสือศาสตร์มาไม่ขาดกลางทาแป้งหอมๆนี่ไอ้ยอดอุดรดูดีนะ มันดูได้ใหญ่อะ ฝีมือมวยมันดี คู่ที่สี่บัวริมบึงกับเหล็กเพชรอย่าไปสนใจครับมวยใหม่ๆนั่งดูเถอะไม่นั่งดูก็จิ้มแผลนับน็อกไว้เลยคู่นี้แล้วก็รอช่อง7เลยนะครับ ครบถ้วนครับผม หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ